สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสไปก็ได้รับปลาหมึกแล้วนะคะ ที่ซื้อจากมาดามปิคนะคะ ก็แม่ปิคนะคะ ส่งมาให้แล้วก็ตัวนี้เลยนี่นะคะปลาหมึกนะคะ จะมีสองรสก็คือรสเผ็ดกับรสที่ไม่เผ็ดสไปเองชิมแล้วคือแบบกินหมดไปแบบครึ่งกล่องแล้วอะอย่างที่บอกนะว่าจะรีวิวอะไรต้องกินไปแบบแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ให้มันรู้รสชาติก่อนไม่ใช่แบบว่าเปิดมาแล้วก็รีวิวเลยเนาะเพราะว่าคือคืออยากได้รสชาติก่อน <laughs> จะได้พูดได้ใช่ไหม คือสไปน่ะเคยกินเอ่อปลาหมึกอะของเกาหลี คือตอนนั้นอะไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหมคะแล้วก็เคยกินปลาหมึกของเกาหลี แล้วทีเนี้ยก็รู้สึกชอบปลาหมึกของเกาหลีคือมันจะนิ่มมาก แล้วก็เลยสั่งอันนี้มากินอ่าทีเนี้ยไอ้ปลาหมึกตัวเนี้ยที่สไปสั่งมาตัวเนี้ยพอสไปกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้นิ่มมากเท่าของเกาหลี แต่ว่ามันใกล้เคียงมากนะต้องบอกแบบนี้ อันนี้เป็นเกรด A นะคะ ของแม่ปิคเนี่ยเขาจะมีสองรสนะคะ ก็จะมีรสเผ็ดกับรสไม่เผ็ด แต่อันเนี้ยอร่อยบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ราคาคือถูกมาก คือแบบ <coughs> ตอนที่ไปซื้อที่เกาหลีอะราคาก็สูงอยู่นะคะ แต่ว่าก็อร่อยอร่อยมากเนาะปลาหมึกที่มันแบบว่านิ่มๆนะคะ แบบเนี้ย แต่ราคาสูงกว่านี้เยอะมาก แต่อันเนี้ยราคาถูกมากนะ เป็นเกรด A นะคะ เป็นแบบของที่ไทยนะคะ แล้วก็นิ่มเหมือนกันนะคะ แต่แค่ว่าไม่นิ่มเท่าของเกาหลี แต่ใกล้เคียงมากๆ บอกก่อนเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวสไปจะกินนะ อืม อันนี้เป็นรสเผ็ดนะ ก็จะมีสีแบบนี้สีออกส้มๆ อันนี้เป็นรสไม่เผ็ดจะมีสีขาวๆแบบนี้ มันนิ่มมาก อืม นิ่ม แล้วก็ มันรู้สึกแบบ มันเหนียวนุ่มแล้วก็มีหนึบๆเงี้ย อร่อย ไม่เค็มนะ เผ็ดแบบกำลังดีอ่ะ กินเล่นได้ เด็กน้อยก็กินได้นะรสเผ็ดประมาณเนี้ย อืม เด็กประถมอะไรเงี้ยกินได้แต่เด็กอนุบาลอ่ะน่าจะแบบไม่รอดนะ แต่เผ็ดกำลังดีนะ ถ้าแบบกินปาปริก้าต้มยำได้อะไรเงี้ย ก็กินอันนี้ได้ อืม แต่กินไปเรื่อยๆก็เผ็ดเหมือนกัน อืมไปชอบกินรสเผ็ดนะอร่อย อืม อันนี้เป็นรสไม่เผ็ด อืม อืม เห็นไหม อืม อืม มีสองรส อันนี้เผ็ด มันสีส้มๆ อืม อืมอันนี้ไม่เผ็ด แต่เนื้อเหมือนกันนะ ต่างกันที่รสชาติเฉยๆ อืม พอแล้วเดี๋ยวหมด สั่งไปกินกันได้นะคะ อร่อยนะคะ อร่อย กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้ เนี่ย แหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ